เป็นสีย้อมผมออร์แกนิกนะครับผมสารสกัดเนี่ยจากธรรมชาติแต่ว่าไม่ได้100%นะครับกลิ่นเนี่ยผม
ไม่ฉุน
ไม่ฉุนพูดจริงเพราะว่าอยู่บนหัวเราเรารู้สึก
อืมได้กลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นฉุนแล้วก็มีกลิ่นหอมมันอ่อน
ไม่มีกลิ่นฉุนเลย สำคัญสุดเนี่ยเขา
กลิ่น มีกลิ่นสมุนไพรด้วยนะมีสมุนไพรมีสมุนไพร
ผสม แม่ผมเนี่ยรู้เยอะให้แม่ลองพูดด้วย
อืมอืมอืม
สารสกัดเนี่ยออร์แกนิกเนี่ยของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเนื่องจากไม่ทำให้ผมเสียนะครับเป็นข้อดีมากๆสำหรับยาย้อมผมเพราะว่าถ้าเราย้อมบ่อยๆแล้วผมเสียเนี่ยมันเซ็งนะ
ใช่ ใช่แล้วก็หลังจากใช้อันนี้แล้วเนี่ยสีผมคือเรียกว่าเม็ดสีผมอ่ะมันจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
ส่วนผสมบอกให้ทีดีกว่าอะไรบ้างน้ำมันมะพร้าว
ใช่
ทำไมเขาไม่ใช้น้ำมันเบนซินนะแม่
ไม่ได้ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยดูแลผิวแล้วก็ผม
อ๋อ อืม
ถ้าเรามาใช้ที่ผมก็ทำให้ผมนุ่มแล้วก็หนังศีรษะชุ่มชื้น
อืม อืม
อืม
แล้วถ้าเราใช้แก๊สโซฮอล์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้อะไรก็ไม่ได้แล้ว jojoba oil อะแม่
ไม่ได้ jojoba oil ก็บำรุงผมเหมือนกัน
มันไม่เหมือนจิงโจ้ที่ออสเตรเลียใช่ป่ะ
เหมือนถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะ jojoba oil คืออะไรบอกไปหลายคนไม่รู้
jojoba oil นี่คือน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ
อืม
ที่จะทำให้ว่าผมนุ่มใช่ไหมแล้วก็บำรุงหนังศีรษะ
อืม ทำไมแม่ถึงรู้เพราะจริงๆอ่ะแม่ทำพวกสบู่แล้วก็แชมพูเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แม่เก็บให้ลูกค้าหน่อยเดี๋ยวลูกค้าช็อก
เดี๋ยวเก็บให้นะคะ
อ้าว แล้ว
แล้วก็วางอย่างดีเลย
แล้วฟาดหางจระเข้อ่ะ
ว่านว่านหรือฟาดว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้นี่ดีอย่างไร
ทำให้ผมนุ่มแล้วก็ช่วยรักษา หนังศีรษะที่เป็นแผลใช่ไหม
อืม
ที่เราใช้กับเนี่ยนะส่วนผสมไปในครีมย้อมผมเนี่ยมันจะทำให้ผมนุ่ม
อืม
แล้วก็ไม่เป็นเขาเรียกว่ารังแคไม่มีด้วย
พูดเก่งแน่เราเนี่ยทำไมไม่มาช่วยขายแต่แรกเนี่ยฮะ
ฮะ
แล้วสารสกัดจากโสมอ่ะ
โสมนี่บำรุงรากผม
แล้วอะไรอีก
รากเนี่ยส่วนมากแต่ว่าโสมเขาจะกินใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามาใช้กับผมเนี่ย
อืม
คือบำรุงรากผม
อ๋อโสมนี่บำรุงรากผมด้วยไม่ใช่กินได้อย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่ ใช่บำรุงรากผม
แล้วน้ำมันจากผลอาแกนอ่ะผล อาแกนอาแกน
argan oil น้ำมัน argan oil
คืออ๋อ
ใช่ไหม
อ่า
มันจะเป็นน้ำมันจากธรรมชาติที่มันจะบำรุงเส้นผม
อืม อืม
ทำให้ผมนุ่ม
อืม
แล้วก็หนังศีรษะนุ่มแล้วก็
ก็คือสรุปเราใช้น้ำมันเบนซินโซฮอล์ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วดีเซลอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ยยากจังแล้วก็มีกรดมะนาวแล้วก็มีสารสกัดจากดอกอัญชันดอกอัญชันที่ขอแย่งพูดบ้างหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าอัญชันเนี่ยบางคนเนี่ยก็มาใช้ทาคิ้วเพื่อให้คิ้วดกขึ้น
อืม นะ มาทาคิ้ว ครับผม
หรือว่าทาผมเพื่อให้ผม